ถ้าการเมืองเป็นเหตุให้ชาวอโศกต้องลงถนนอาตมาบอกไปพูดไปถ้าชาวอโศก เหตุการณ์การเมืองที่ ที่ชาวอโศกจะต้องลงถนนแล้ว จิตดิฉันจะตื่นนะ โอ้ชอบลงถนนคนนี้ พี่สาวของดินดอน จับใจนี่ จิตฉันจะตื่นสอง ช่วงที่รายงานสุขภาพพ่อครู จิตของดิฉันตื่นแบบหมองหมอง เอออ่านอาการของจิตได้ละเอียดดีเนาะ เวลาจะลงถนนจิตตื่นไม่บอกว่าจิตตื่นมองหมอง วงเล็บ คงใสๆเนาะ แต่บอกว่ารายงานสุขภาพพ่อครูดิฉันจิตตื่นแบบมองหมองวงเล็บ ฝืนการรับรู้มาก เอาจะฝืนทำไมเราก็รับรู้ไปรู้ความจริงตามความเป็นจริง อ่าก็ อาจจะ ไม่ต้องไปถึงหมองอะไม่ต้องถึงรู้ว่าใจหมองของเราดีแล้วจะไม่ต้องไปทำใจหมองรับรู้ความจริงตามความเป็นจริง ด้วยจิตว่างๆด้วยจิตเปิดเผยด้วยจิตธรรมดาที่รู้ความจริงตามความเป็นจริงเท่านั้นก็พอ ดีแล้วอ่านอาการมองหมองของจิตตัวเอง ออกก็อย่าไปทำจิตให้มันมองหมองเรานะจิตของเรามันหมองก็เพราะจิตของเรา อวิชชา ตัวเหตุ ของเราเองทำให้เราทำเองทั้งนั้นน่ะเราจะมองเราจะน้อยใจเราจะเสียใจเราจะโกรธเราจะรักเราจะเราทำเองทั้งนั้นนะ เรียนรู้แล้วก็ ทำใจนี่แหละ เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ทำใจในใจอย่างถ่องแท้แยบคาย ทำให้ได้ทำให้ดีปรับมันเพื่อไปนี่คือการปฏิบัติธรรม ขอน้อมกล่าวเรียนถามพระครูว่าจิตของดิฉันเป็นปกติไหมคะ มันก็ปกติของคุณนั่นแหละ ที่คุณยังมีข้อบกพร่องคุณก็รู้ของคุณอยู่ ที่อาตมาอธิบายผ่านไปแล้วก็ปรับปรุงนะทำให้ได้ให้มัน ใจสบาย รู้ความจริงตามความจริงคนนั้นจะนี่คนที่เรารักคนที่เรา ยินดีคนที่เราบูชาคนที่เราเคารพ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ต้องมองไปตามแล้วก็รู้ความจริงตามความเป็นจริงนะเท่านั้นก็พอแล้ว คุณจันยาประเสริฐ อยู่วัด ได้ถือ อยู่วัดได้ อยู่วัดได้ ถือว่าสร้างบารมีมาก่อนมากนะคนที่อยู่วัดได้ วัดของเรานี่ไม่เหมือนกับวัดของที่อื่นเขา ศาสนาพุทธเหมือนกัน คนอยู่วัดในศาสในศาสนาพุทธเหมือนกันของกระแสหลักของพวกที่ไม่ใช่ชาวโศกเขาก็มีอยู่เหมือนกันคนอยู่วัด แต่เขาไม่ได้อยู่กันอย่างชีวิตบวร ไม่ได้อยู่กันอย่างชีวิตบวรเหมือนพวกเรา พวกเราเนี่ยอยู่กันอย่างบ้านวัดโรงเรียน อยู่กันอย่างที่มันสัมพันธ์อันสนิท เกื้อกูลการมีพฤติกรรมของชาวบ้านชาววัดชาวโรงเรียน เป็นชีวิตสามัญปกติ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของแต่ละคน บ้านวัดโรงเรียนคนที่มีหน้าที่ทางโรงเรียนมากหน่อย รับผิดชอบ ก็ทำหน้าที่ทางโรงเรียนมากคน ทำหน้าที่บ้าน มากก็ทำไป คนที่ทำหน้าที่วัด เช่นนักบวชเป็นต้น ทางธรรมะมากก็ทำไป ตามกำหนดตามธรรมวินัยตามหลักตามเกณฑ์ตามวัฒนธรรม เนี่ยเป็นความประเสริฐ บ้านวัดโรงเรียนของชาวเราเนี่ย นะไม่เหมือนเขาโอ้โหเขามีข้อจำกัดมีเรื่องซึ่งต้องเขาต้องทำน่ะดีแล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำ อย่างที่เราทำได้ เขาจำเป็นต้องมี ต้องมีหลักมีเกณฑ์มีกฎมีเกณฑ์มีขีดมีขั้นมีอะไร กับกั้นเอาไว้ไม่เช่นนั้นมันเลอะ เลอะเลย แต่แต่ของเราเนี่ยมันมีจิตวิญญาณมีภูมิธรรมที่สูง จึงอยู่กันอย่าง อย่างเหมือนบ้านเหมือนสังคมครอบครัว เหมือนสังคมครอบครัว ที่พูดย้อนซ้ำไปมาแล้วว่าเป็นกงสีใหญ่ เป็นองค์รวมที่อยู่ญาติพี่น้อง สัมผัสสัมพันธ์กันอยู่ เหมือนบ้านเดียวกันทั้งหมดเลย อันนี้เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นหมู่กลุ่มสังคมชุมชน ที่ยิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เจริญอาตมาภาคภูมิใจนะความเป็นจริงที่เกิดได้ มีรูปธรรม มีวัฒนธรรมมีปรากฏการณ์ที่จริงยืนยันกับโลกเขาไม่ใช่ไม่ใช่ทำเล่น แต่มันเกิดจริงเป็นจริงเป็นความจริงของมนุษยชาติมัน พูดไปแล้วยิ่งใหญ่ นะ คุณ นี่บอกว่าอยู่วัดได้ถือว่าสร้างบารมีมาก่อนมาก อยู่บ้าน ยอมรับว่าเราทำอย่างพวกเขาไม่ได้ แน่ๆนะ เราทำอย่างพวกเขาไม่ได้ดูแล้วว่าเรายังทำไม่ได้ แม้พยายามไม่มีของเก่ามารับรอง เพียรอย่างนี้คือวงเล็บอยู่บ้านเป็นขั้นๆไปก่อน เฮ้อ นะ แสดงความแสดงออกถึงความปลงอย่างหนึ่งเหนื่อยกับกิเลส เหนื่อยกับกิเลสเราเองแท้สาธุ อ่าเอาหน้าเหนื่อยกับโลกโลกโลกีนะเราก็เหนื่อยแสนเหนื่อยเหนื่อยกับกิเลสนี่ดีแล้วล่ะ มันเป็นความเจริญนะ คนที่รู้ว่าตัวเองได้ต่อสู้กับกิเลสและก็พยายามทำให้กิเลสลดลงลดลงได้ไม่มีอะไรเจริญเท่าอย่างนี้หรอกคนโลกโลกนะเขารวยลาภรวยยศรวยสรรเสริญแม้แต่บวชเป็นพระ บวชเป็นพระแล้วเขาก็ไม่ได้มารู้สึกอย่าง ที่คุณพูดของคุณเนี่ย เหน็ดเหนื่อยกับการ ลดกิเลสเขาก็น้อยมีบ้างอาจจะมีบ้างบางผู้บางท่าน ภาคเพียรเนี่ยเหนื่อยกับการลดกิเลสเนี่ย เป็นชีวิตที่จะเห็นอันนี้เป็นสำคัญ แล้วก็เหน็ดเหนื่อยกับมัน เอาหน้าเหนื่อยอะไรทางโลกก็เหนื่อยได้แต่ไม่ดีเท่าเหนื่อยทางลดกิเลสหรอก คุณณตา รักษาสุข วันที่สามสิบมิถุนายนหกหก วันนี้ซีโน่ ดีมาก ขอบพระคุณ หนึ่งกรกฎาคม หกหกอีกไม่ตรงกับออกอากาศ ทำไมไม่ตรงอ่ะ อะ
คลื่นคลื่นอาจจะไม่ดีครับ
ฮะ
คลื่นวิทยุอาจจะไม่ดี
ไม่ตรงกับออกอากาศ เดี๋ยวคุ้มดีคุ้มเดี๋ยวคุ้มดีเดี๋ยวคุ้มร้าย เหมือนใจคน ที่แปรเปลี่ยนเวลาอยู่กับอยู่ใกล้ใครก็ใจอ่อนกับคนนั้น เห็นคนที่ตนเองชอบดีหมด คนอื่นที่ไม่ใช่ไม่ไม่มีอะไรดีดี ราวนี้ ราวนี้คืออะไรราวนี้
คือประมาณนี้ครับ
อ๋อเราราวเนี่ย
ประมาณ ครับผม
คนอื่นที่ไม่ใช่ไม่มีอะไรราวนี้ อากาศธาตุที่น่าขบขัน เปรียบเทียบกับอากาศธาตุที่น่าขบขัน อ่า
อากาศแปรเปลี่ยน
อ่า
อากาศแปรเปลี่ยนมั้งครับ
อะไร
อากาศมันแปรเปลี่ยน
ใจใจตัวเอง
ครับ
เดี๋ยวคุมดีคุมร้าย ใจเมื่อใจคนที่แปรเปลี่ยนเวลา อ้าวก็เทียบไปทำให้มันปกตินะเห็นว่ามันไม่ไม่ไม่อะไรเที่ยงหรอก นะธรรมดาใจคนก็ตามเวลาก็ตามอะไรก็ตามมันไม่เที่ยงสักอย่าง นะแล้วเราอย่าไปถึงขั้นตกเป็นคุมดีคุมร้ายมันไม่ดี นะรู้จักความจริงแล้วก็ปฏิบัติตน คุณจนแท้บุญคุ้มมาจน ธรรมะค่ำคืนวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนสนุกมากเลยครับ จีนอินเดียอเมริกาโอ้สาธุ อาตมายกตัวอย่าง เอามีลักษณะอะไรที่มาเทียบเคียงยกตัวอย่างเปรียบเทียบ อธิบายทำให้ฟังอย่างจีนเป็นอย่างอินเดียเป็นอย่างอเมริกาเป็นอะไรพวกนี้ ผู้ที่ฟังทำเข้าใจ ก็ได้ประโยชน์นะมันเป็นตัวอย่างของโลกของมนุษย์ของกลุ่มชุมชนมนุษยชาติ นะซึ่งผู้ที่ได้ประโยชน์อาตมาเทียบเคียงนี่ก็ดีนะอาตมาก็คิดว่าพวกเราก็จะเข้าใจจะรู้ สิ่งที่ยกมาเปรียบเทียบของจริงเป็นตัวอย่างจริงเนี่ย มันเข้าใจลึกๆมีนัยยะสำคัญของมันที่ทำให้เรารู้ได้